วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำและการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ 2. เพื่อบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร 3. เพื่อมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และการพัฒนาอย่างยั่งยืน 4. เพื่อปรับปรุงระบบบริหารงานให้มีประสิทธิภาพและทันสมัย 5. เพื่อกระจายอำนาจและเสริมสร้างการมีส่วนร่วม 6. เพื่อสร้างความโปร่งใสและธรรมาภิบาล 7. เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากร ที่มาของเทคนิค เนื่องจากสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และอิทธิพลทางการค้าเสรีทำให้เกิดภาวะการแข่งขันอย่างรุนแรงในทุกด้าน ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งวัฒนธรรม โลกจึงเข้าสู่ยุคใหม่ของการแข่งขัน การบริหารจัดการในองค์การจึงก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ารูปแบบการบริหารจัดการยุคศตวรรษที่ 21 คือการบริหารจัดการที่ปรับตัวเองได้ตลอดเวลา และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจึงต้องมีการกระจายอำนาจ และมีระบบการติดตามผลและตรวจสอบได้ แนวคิดทฤษฎีและหลักการ แนวคิดของเทคนิคการบริหารงานแบบ CEO การบริหารงานแบบ Chief Executive Officer เป็นแนวทางที่มุ่งเน้นให้ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรมีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดทิศทางองค์กร วางแผนกลยุทธ์ และบูรณาการหน่วยงานให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดมุ่งหมายของเทคนิคการบริหารแบบ CEO 1. เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารองค์กร ทำให้การบริหารงานมีความคล่องตัวมากขึ้น 2. ส่งเสริมการบริหารแบบบูรณาการ ทำให้หน่วยงานต่างๆ ภายในองค์กรทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น 3. ส่งเสริมการบริหารเชิงกลยุทธ์ มุ่งเน้นให้ CEO มีบทบาทในการกำหนดวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ขององค์กร 4. พัฒนาความสามารถของผู้บริหารระดับสูง ทำให้ผู้บริหารมีภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง สามารถบริหารงานได้อย่างเป็นระบบ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานแบบ CEO แนวคิดของ CEO มีพื้นฐานมาจากหลายทฤษฎีการบริหาร ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหมวดหมู่หลักๆ ดังนี้ ทฤษฎีการบริหารดั้งเดิม ทฤษฎีการบริหารในยุคดั้งเดิมวางรากฐานให้กับแนวคิด CEO โดยเน้นเรื่องโครงสร้างองค์กรและบทบาทของผู้บริหารได้แก่ เฟรเดริก W. เทเลอร์ ทฤษฎีการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์ที่เน้นการเพิ่มประสิทธิภาพของงาน เฮนรี่ ฟาโย หลักการบริหารจัดการที่กำหนดหน้าที่ของผู้บริหารได้แก่ การวางแผน การจัดองค์กร การสั่งการ การประสานงาน และการควบคุม แม็กเวเบอร์ แนวคิดระบบราชการที่เน้นโครงสร้างองค์กรที่มีระเบียบแบบแผน ทฤษฎีการบริหารเชิงกลยุทธ์ แนวคิด CEO มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการบริหารเชิงกลยุทธ์ ซึ่งมุ่งเน้นให้ CEO เป็นผู้กำหนดทิศทางองค์กรได้แก่ ไมเคิล พอร์เตอร์ แนวคิดเกี่ยวกับกลยุทธ์การแข่งขัน ซึ่งช่วยให้ CEO กำหนดกลยุทธ์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฮนรี่ มินเบิร์ก แนวคิดเกี่ยวกับบทบาทของผู้บริหาร ซึ่งช่วยอธิบายว่าผู้บริหารควรมีบทบาทอย่างไรในการบริหารองค์กร ปีเตอร์ ดรักเกอร์ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเน้นให้ CEO มีบทบาทในการกำหนดเป้าหมายขององค์กร ทฤษฎีการบริหารแบบบูรณาการ แนวคิด CEO เน้นการบริหารงานแบบบูรณาการ ซึ่งรวมถึงการทำงานข้ามหน่วยงานและการประสานความร่วมมือ Public Private Partnership การทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน New Public Management การบริหารภาครัฐที่นำแนวทางของภาคเอกชนมาใช้ Good Governance หลักธรรมาภิบาลที่เน้นความโปร่งใสและความรับผิดชอบ ทฤษฎีภาวะผู้นำ CEO ต้องเป็นผู้นำที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนองค์กรให้ไปสู่เป้าหมาย Transformational Leadership ผู้นำที่สามารถเปลี่ยนแปลงองค์กรให้พัฒนา Transactional Leadership ผู้นำที่เน้นการบริหารงานอย่างเป็นระบบ Servant Leadership ผู้นำที่เน้นการรับใช้และสร้างประโยชน์ให้กับองค์กร หลักการบริหารงาน CEO สามารถสรุปเป็นแนวทางสำคัญได้ดังนี้ 1. หลักการบริหารแบบมุ่งเน้นผลลัพธ์ CEO ต้องเน้นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถวัดผลได้ เช่น การเพิ่มรายได้ การลดต้นทุน หรือการพัฒนาคุณภาพบริการ 2. หลักการบริหารแบบบูรณาการ CEO ต้องสามารถบูรณาการทรัพยากรและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกัน 3. หลักการบริหารแบบยืดหยุ่นและปรับตัวได้ CEO ต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ โดยเน้นการบริหารแบบยืดหยุ่น 4. หลักการบริหารแบบมุ่งเน้นภาวะผู้นำ CEO ต้องเน้นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานและทีมงานได้ 5. หลักการบริหารแบบมีธรรมาภิบาล CEO ต้องมีการบริหารองค์กรด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์และคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม 6. หลักการบริหารแบบเน้นนวัตกรรม CEO ต้องสนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กร ขั้นตอนกระบวนการการบริหารงานแบบบูรณาการเพื่อการพัฒนาหรือเรียกกันว่าระบบ CEO มีกระบวนการดำเนินการสามารถแบ่งออกเป็นหลายขั้นตอนดังนี้ 1. การกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบาย 1.1 วิเคราะห์บริบทและปัจจัยแวดล้อม วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกได้แก่ P Political นโยบายรัฐบาลกฎหมายที่เกี่ยวข้อง E Economic สภาวะเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อการพัฒนา A Social สังคมวัฒนธรรมประชากร T Technological นวัตกรรมและเทคโนโลยี E Environmental สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ L Legal กฎหมายและข้อบังคับ วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน ได้แก่ Strength จุดแข็ง Weaknesses จุดอ่อน Opportunity โอกาส Threat อุปสรรค 1.2 กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ภาพอนาคตขององค์กร พันธกิจ บทบาทที่ต้องทำเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ เป้าหมาย ผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้น 1.3 จัดทำแผนยุทธศาสตร์ระดับพื้นที่ กำหนดแผนพัฒนาเชิงบูรณาการที่ครอบคลุมมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม จัดลำดับความสำคัญของโครงการและนโยบาย 2. การวางแผนและการบริหารโครงการ 2.1 การจัดทำแผนปฏิบัติการ แปลงแผนยุทธศาสตร์เป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน จัดทำกรอบเวลาและงบประมาณ 2.2 การจัดสรรทรัพยากร กำหนดงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนพัฒนา กระจายอำนาจและทรัพยากรไปยังหน่วยงานระดับพื้นที่ 2.3 การกำหนดตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ ตัวชี้วัดระดับผลลัพธ์ ตัวชี้วัดระดับผลผลิต 3. การดำเนินการตามแผนและการประสานงาน 3.1 การบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน การบูรณาการแนวตั้ง เช่น ระหว่างกระทรวง จังหวัด อำเภอ การบูรณาการแนวนอน เช่น การทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภายในจังหวัด 3.2 การมอบอำนาจการตัดสินใจ กำหนดอำนาจหน้าที่ของ CEO และหัวหน้าส่วนราชการในระดับพื้นที่ 3.3 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหาร ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก 4. การติดตามและประเมินผล 4.1 การตรวจสอบความก้าวหน้า การประชุมรายงานผลเป็นระยะ การลงพื้นที่ติดตามโครงการ 4.2 การประเมินผลสัมฤทธิ์ของนโยบาย การวัดผลตามตัวชี้วัด การประเมินผลเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ 4.3 การปรับปรุงและพัฒนา ปรับแผนยุทธศาสตร์และแนวทางการดำเนินงานตามผลการประเมิน 5. การสื่อสารและการมีส่วนร่วมของประชาชน 5.1 การสร้างกลไกการมีส่วนร่วม การเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น การใช้โซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชันภาครัฐเพื่อสื่อสารกับประชาชน 5.2 การเสริมสร้างธรรมาภิบาล ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ 6. การปรับปรุงและยกระดับคุณภาพการบริหารงาน 6.1 การพัฒนาองค์กรและบุคลากร การอบรมพัฒนา CEO และข้าราชการระดับท้องถิ่น การใช้ระบบบริหารผลงาน 6.2 การนำแนวคิดนวัตกรรมมาปรับใช้ การใช้ Open Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตัดสินใจ
ผลการดำเนินการผลลัพธ์ที่ได้รับ ผลลัพธ์ที่ได้รับจากการดำเนินงานสามารถจำแนกได้หลายมิติดังนี้ 1. ผลลัพธ์ด้านการพัฒนาท้องถิ่นและเศรษฐกิจ การกระจายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม 2. ผลลัพธ์ด้านการบริหารการจัดการภาครัฐ การเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารราชการ การลดความซับซ้อนของหน่วยงานรัฐ การพัฒนาเทคโนโลยีและดิจิทัลภาครัฐ 3. ผลลัพธ์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน การเข้าถึงบริการภาครัฐที่สะดวกและรวดเร็ว การยกระดับคุณภาพการศึกษาและสาธารณสุข การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม 4. ผลลัพธ์ด้านธรรมาภิบาลและความโปร่งใส การเพิ่มความโปร่งใสในการบริหารงานภาครัฐ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 5. ผลลัพธ์ด้านความมั่นคงและเสถียรภาพของรัฐ การลดความขัดแย้งในพื้นที่ การเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ 6. ผลลัพธ์ด้านนวัตกรรมและความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การยกระดับการบริหารงานภาครัฐให้เป็นแบบ อไจล์ การส่งเสริมนวัตกรรมและการพัฒนาเทคโนโลยี ปัญหาอุปสรรคและวิธีแก้ไข 1. ปัญหาด้านโครงสร้างการบริหารและกฎหมาย 1.1 ขาดความชัดเจนในอำนาจหน้าที่ของ CEO ปัญหาคือ CEO ไม่มีอำนาจเต็มที่ในการตัดสินใจ ต้องรอการอนุมัติจากส่วนกลาง แนวทางแก้ไข ปรับปรุงกฎหมายให้ CEO มีอำนาจในการบริหารจัดการงบประมาณและบุคลากรได้อย่างแท้จริง 2. ปัญหาด้านงบประมาณและทรัพยากร 2.1 การจัดสรรงบประมาณที่ล่าช้าและไม่เพียงพอ ปัญหาคืองบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากส่วนกลางไม่เพียงพอต่อการดำเนินโครงการ แนวทางแก้ไข ปรับปรุงระบบการจัดสรรงบประมาณให้มีความคล่องตัวมากขึ้น เช่น งบประมาณแบบ block grant 3. ปัญหาด้านการบริหารจัดการและการบูรณาการ 3.1 การทำงานแบบแยกส่วน ปัญหาคือ หน่วยงานราชการแต่ละแห่งยังทำงานแยกจากกัน ทำให้เกิดความซ้ำซ้อน แนวทางแก้ไข ใช้ Integrated Governance Model เพื่อให้หน่วยงานทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ 4. ปัญหาด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคเอกชน 4.1 ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ปัญหาคือ ประชาชนไม่เข้าใจแนวทางการบริหารงานแบบ CEO แนวทางแก้ไขจัดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน 5. ปัญหาด้านธรรมาภิบาลและความโปร่งใส 5.1 ปัญหาการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อนปัญหาคือ อำนาจที่กระจุกตัวอยู่ที่ CEO อาจทำให้เกิดการใช้อำนาจโดยมิชอบ แนวทางแก้ไขใช้ระบบ e-government และ e-auction เพื่อเพิ่มความโปร่งใสในการบริหารงาน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ล้มเหลว ความสำเร็จหรือล้มเหลวของการบริหารงานแบบ CEO ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้าน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 5 ปัจจัยหลักดังนี้ 1. ปัจจัยหลักด้านโครงสร้างและกฎหมาย 1.1 ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ อำนาจหน้าที่ของ CEO ชัดเจนและมีความคล่องตัว การกระจายอำนาจที่มีประสิทธิภาพ กฎหมายและระเบียบเอื้อต่อการบริหารงานแบบ CEO 1.2 ปัจจัยที่นำไปสู่ความล้มเหลว ขาดอำนาจและความชัดเจนในการบริหาร ระบบราชการรวมศูนย์และซับซ้อน กฎหมายไม่เอื้อต่อการทำงาน 2. ปัจจัยด้านงบประมาณและทรัพยากร 2.1 ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ งบประมาณเพียงพอและมีความยืดหยุ่น การบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 2.2 ปัจจัยที่นำไปสู่ความล้มเหลว งบประมาณไม่เพียงพอและจัดสรรล่าช้า ขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพ 3. ปัจจัยด้านการบริหารจัดการและการบูรณาการ 3.1 ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ การบริหารงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงาน CEO สามารถประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีระบบ Data Sharing เพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ การใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการบริหารงาน นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในระบบบริหารเช่น e-government และ Big Data และมีระบบติดตามและประเมินผลที่โปร่งใส 3.2 ปัจจัยที่นำไปสู่ความล้มเหลว การทำงานแบบแยกส่วน หน่วยงานราชการแต่ละแห่งยังคงทำงานแยกจากกัน ทำให้เกิดความซ้ำซ้อนและขาดการบูรณาการ CEO ไม่มีความสามารถในการบริหารงานแบบบูรณาการ ขาดทักษะการจัดการเชิงกลยุทธ์ และการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน 4. ปัจจัยด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและเอกชน 4.1 ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผ่านเวทีประชาคม และการใช้เทคโนโลยีเช่นแอปพลิเคชันหรือโซเชียลมีเดียเพื่อให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นได้สะดวก ความร่วมมือจากภาคเอกชน เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทผ่านโครงการ Public Private Partnership 4.2 ปัจจัยที่นำไปสู่ความล้มเหลว ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนไม่เข้าใจแนวทางการบริหารงานแบบ CEO ทำให้ขาดความไว้วางใจ ภาคเอกชนขาดแรงจูงใจในการเข้าร่วมโครงการ นโยบายของรัฐยังไม่เอื้อต่อการร่วมมือกับภาคเอกชน 5. ปัจจัยด้านธรรมาภิบาลและความโปร่งใส 5.1 ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ มีกลไกป้องกันการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ ใช้ e-government และ e-auction ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อป้องกันการทุจริต และเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะผ่าน Open Data Portal CEO มีความเป็นผู้นำและยึดหลักธรรมาภิบาล CEO มีความสามารถในการบริหารและมีจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ 5.2 ปัจจัยที่นำไปสู่ความล้มเหลว ปัญหาการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อน CEO หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ตำแหน่งแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ขาดกลไกการตรวจสอบที่เข้มแข็ง ประชาชนไม่มีช่องทางที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบการดำเนินงานของ CEO การประยุกต์ใช้กับองค์กรทั้งไทยและต่างประเทศ 1. การประยุกต์ใช้ในภาครัฐของประเทศไทย ประเทศไทยได้นำแนวคิดการบริหารแบบ CEO มาใช้ในหลายระดับ โดยเฉพาะในภาครัฐเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน 1.1 บริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดแบบ CEO แนวทางการนำไปใช้ มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็น CEO Governor ตัวอย่างการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ เช่น กลุ่มจังหวัดที่ทำงานร่วมกันในด้านเศรษฐกิจ สาธารณสุข การศึกษา ผลลัพธ์ ลดปัญหาการทำงานที่ซ้ำซ้อนของหน่วยงานภาครัฐ ข้อจำกัด บางจังหวัดยังคงมีระบบราชการรวมศูนย์ ทำให้ CEO Governor ไม่มีอำนาจเต็มที่ 2. การประยุกต์ใช้ในภาครัฐของต่างประเทศ ประเทศสิงคโปร์ Whole of Government Approach แนวทางการนำไปใช้ ใช้แนวทาง Whole of Government ในการบริหารงานภาครัฐ ผลลัพธ์ การบริหารงานมีความคล่องตัวสูง และสามารถตอบสนองประชาชนได้รวดเร็ว ข้อจำกัด ต้องมีการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ซึ่งอาจมีปัญหาด้านความปลอดภัยของข้อมูล 3. การประยุกต์ใช้ในภาคเอกชน บริษัทเอกชนไทยที่นำแนวทาง CEO มาใช้ ตัวอย่าง เครือซีเมนต์ไทยใช้ระบบ Decentralized Management ให้แต่ละธุรกิจมี CEO ของตัวเอง ผลลัพธ์ บริษัทมีความคล่องตัวสูง และสามารถขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่าง Google ใช้โครงสร้างแบบ Matrix Organization ให้แต่ละโครงการมี CEO เป็นผู้ดูแล ผลลัพธ์เพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารธุรกิจ 4. ข้อสรุปและแนวทางปรับปรุง จากตัวอย่างข้างต้นแสดงให้เห็นว่าการบริหารงานแบบ CEO สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในภาครัฐและเอกชน โดยมีแนวทางหลักๆ ดังนี้ ภาครัฐ ควรเพิ่มความยืดหยุ่นและนำเทคโนโลยีมาใช้ให้มากขึ้น ภาคเอกชน ควรใช้แนวทาง Data Driven และ Customer Centric เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานแบบ CEO จะประสบความสำเร็จมากขึ้นหากมีอำนาจในการตัดสินใจที่เพียงพอ ระบบงานที่มีการบูรณาการ และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ สรุปการบริหารงานแบบบูรณาการเพื่อการพัฒนาหรือแนวทาง Chief Executive Officer เป็นกลยุทธ์ในการจัดการที่เน้นการรวมศูนย์อำนาจในการตัดสินใจลดความซ้ำซ้อนของหน่วยงาน และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการบริหาร โดยมุ่งเน้นให้เกิดความรวดเร็วและความคล่องตัวในการดำเนินงาน เป็นแนวทางที่ช่วยให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจัง โดยต้องพัฒนาโครงสร้างองค์กรที่ยืดหยุ่น มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบข้อบังคับให้สอดคล้องกับแนวทางการบูรณาการ หากสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระบบและมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละองค์กรหรือประเทศ การบริหารแบบ CEO จะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนหรือผู้มีส่วนได้เสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ